มา
มึงปล่อยกู
มึงจะบอกกูไหม
กูไม่บอก
จะบอกกูไหม
ให้มันตายไปกับกูนี่แหละความลับแบบนี้
ถ้ามึงไม่บอก
เทตังโตะ ไอ้กับพินวอไอ้แมงปอใส่ตุ้งติ้ง ไอ้ลูกซับ
ถ้ามึงไม่บอก
ไอ้เพชรสีดำ
มึงก็ตายทั้งเป็นนี่แหละ
ชมการแสดงต่อไปครับ เวลาการแสดงอีกยาวไกล
เฮ้ย
เอ้า
น้องพี่
โต๊ะ
ไอ้ไพวัน
เป็นอะไร
มึงอย่าเพิ่งพูดอะไรกันตอนนี้เลยตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรล่ะเกิดอะไรอะพี่
ตอนนี้พ่อเราอะถูกทำร้ายแทบปางตายเลยเจ็บหนักเลย
แล้วใครล่ะ
ไอ้สีเพชร
ไอ้สิงเพชรอีกแล้วเหรอ
และที่สำคัญตอนนี้มันเอามาลากแม่เราสัจจาไปทางเมืองแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่กลับไปที่ซ่องโจรไปดูแลพ่อและแม่ก่อนเดี๋ยวฉันจะพาองค์หญิงไปส่งแล้วรีบกลับไป
งั้นเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันพี่รีบไปก่อน
ไปดูแลก่อนแม่
องค์หญิง
เอาแม่ไปได้
บัดเนี้ย องค์หญิงไปกับเกล้าหม่อมฉันไม่ได้ เกล้าหม่อมฉันจะส่งองค์หญิงขึ้นต้นไม้ถ้าไม่มีรับสั่งหรือไม่มีเสียงจากเกล้าหม่อมฉันห้ามลงมาจากต้นไม้เด็ดขาดพระเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นไปเถิด หลายปีผ่านไปครับพญาธรรม ยังหวังครับว่าจะให้ลูกนั้น รู้ความจริงและเข้าใจในสิ่งที่เขาทำลงไป รับชมต่อไปครับ
น้อยใจลูกถูกทำลายสมสารจากไกลเหลือเกิน ถูกตัดห่าง เดินห่างเหิน ไม่ เดิน จึงออกมาอยู่ กลางป่า ทิ้งยศถาหมดไป เลิกคิดเรื่องยศ ประโยชน์ยิ่งใหญ่ ไม่มีใคร แลเหลียว ขอบคุณพี่ชาย ให้รับช่วง ให้เงินและมะม่วงผมมา
รับรางวัลออนไลน์ด้วยครับพระเอกธีรวัฒน์
จะกินให้อิ่ม โดยไม่ลาขอบคุณหันษา แม่เสียว รางวัลน้ำใจ ที่ให้มาจากออนไลน์มิตรรัก เคารพ อย่าหาว่าเปลืองชมเรื่องให้จบ ท่านอย่าหลบ แลเลี้ยว เจ้าอาธรรม ทิ้งศักดา หนีมาอยู่ป่า คนเดียว ทิ้ง สักหลังจากวันนั้นที่ถูกลูกทำร้าย เพราะอยู่ในวังต่อไปก็มีแต่ความน้อยอกน้อยใจในเวรกรรมที่ข้าพเจ้าทำไว้ จึงคิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะไถ่บาปด้วยวิธีการใดก็ได้แม้จะแลกด้วยชีวิตของข้า ขอให้ข้า ได้พบเจอลูกโดยที่ลูกรู้ความจริงสักครั้ง
นี่ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นเราไหม เราอยู่บนต้นไม้ช่วยด้วย
เสียงใครเอ้า
ช่วยเราด้วย
คุณ แม่หนู ขึ้นไปทำไมบนนั้นน่ะ ทำไมไม่ลงมาเล่า
ช่วยด้วย ฉันลงไปเองไม่ได้
เอาเดี๋ยวจะไปช่วยนะเอารอสักครู่นึงเอาค่อยๆลงมาจับฉันไว้ เอามา
ลุง ขอบคุณนะคะลุง
ไม่เป็นไรหรอกแม่หนู เรามนุษย์โลกโดยการก็ช่วยกันไว้แล้วนี่แต่งตัวก็ดี มีเครื่องประดงเครื่องประดับเหมือนคนภายในเมืองหนูเป็นใครมาจากไหนทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะลูกฮะ
ลุงคะ หนูเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาค่ะ หนูคือราชธิดาชื่อว่าพวงทองค่ะลุง
ราชธิดาพวงทอง จากเมืองของใครเหรอลูก
จากเมืองของเสด็จพ่อชัยสุรินทร์ไหมคะ
แผ่นดินชัยสุรินทร์ แผ่นดินพระสหายของพระองค์ท่านชัยนารายณ์แล้วเป็นมายังไงถึงไม่อยู่ตรงนี้ได้ทำไมไม่อยู่ในวังเสวยสุขกันอยู่ล่ะลูก
ที่พวงทองมาอยู่ตรงนี้ เป็นว่าพ่อ พวงทองหนีคู่มั่นมา
คู่มั่นของพวงทอง เป็นใครกัน
คู่มั่นของพวงทองชื่อว่าสีเพชร เป็นลูกของชัยนารายณ์ คุณลุงรู้จักไหม
สร้างความตกใจให้กับพญาอธรรมนะครับ
โลกมันช่างกลมซะเหลือเกิน แล้วนี่เจ้าหนีมา โดยมาตัวคนเดียวกลางป่าเนี่ยนะพวงทอง
พอดีว่าฉันน่ะ มีพวกโจรน่ะมาช่วยเอาไว้ แล้วตอนเนี้ยฉันก็ดันไปรู้จักกับคนคนหนึ่งเขาชื่อว่าสัจจา เขาให้ลูกของเขาอ่ะช่วยฉันมาหนีมาที่เนี่ย
สัจจา นี่เป็นความจริง เจ้าคือราชธิดา แสดงว่าสีเพชรต้องตามไล่ล่าเอาตัวเจ้า หากรู้ว่าโจรกลุ่มนั้นช่วยเหลือ
ใช่
สัจจาคงไม่รอดจากมือสีเพชร เอาเช่นนี้ เดี๋ยวลุงจะพาเจ้ากลับไปส่งณวังของ ชัยสุรินทร์ และชีวิตนี้คงจะได้ทำตามสมหวัง ข้าจะไถ่บาปที่ข้าเคยทำสักครั้ง จะไปช่วยแก้ไขเรื่องราวทั้งหมดให้มันกระจ่าง ไม่ให้สัจจาหรือพระโอรสที่ติดไปเป็นอันตรายไปเถิดลูกลุงจะรีบไปส่งเจ้าไป
จ้าลุง
เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมกันเรื่อยๆวันนี้ทำการแสดงสว่างเลยนะครับ อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะฮะ
แม่ แม่ แม่อยู่ไหน
แม่ แม่ มึงจะบอกกูหรือไม่บอก มึงบอกกูมา
ปล่อยแม่กูเลยนี่นะ
กูบอกแล้วไง กูจะให้ความลับเนี้ยมันตายไปกับตัวกู ให้มึงเป็นคนโง่อยู่แบบนี้แหละ ไอ้ลูกสัตว์เตียน้อย
แม่ แม่
ช่วยด้วย
แม่ แม่
มึงบอกกูมา
ช่วยด้วย ไอ้วัด
มึงเป็นใครกันวะ
ระวังตัวนะลูก
ยายมึงรังแกนี่แม่กู มาจากไหนละอีหนูผิดเนื้อ มึงเป็นใคร สิกูหมายจะฆ่า กูขอควางหน้านึกนาย
กูเป็นใคร มันก็ไม่สำคัญ มึงเองต้องหวั่น ผวา สร้างเรื่องมองมนแม่มึงคนใจหมา มันมาสร้างปัญหาเสียหาย
มารดาของข้าดูแลยังดีแต่มึงทำอย่างนี้ สินั่น เฮ้ยกูก็ชาย สิหมายประชันมาสิวัดกันไกลๆ
พูดจาหลายหลากกูก็อยากจะรู้มึงอย่ามัวยืนดู อวดดี เดี๋ยวมึงจะต้องพ่ายกลายเป็นผี ฟังคำกูนี้ อย่านาย
เพราะมึงรามปามทำป่วนปั่น วันนี้มีอันเป็นไป
ไอ้หนุ่มแปลกหน้า
ตัวนะลูก
ถ้ามึงรักตัวมึงเองส่งตัวแม่มึงมาให้กูซะ
มึงพูดง่ายแต่ฟังยากแม่ใครใครก็รักอยู่ดีมึงจะมาฆ่าแม่กู นี่เหรอวะ ไอ้บุรุษที่ชื่อว่าสีเพชร มึงทำลายซ่องโจร พ่อกูพี่กูต้องสิ้นด้วยน้ำมือมึงเพราะฉะนั้นวันนี้กูขอล้างแค้น
ขนาดพ่อมึงกับพี่มึงยังตายด้วยน้ำมือของกูแล้วนับภาษาอะไรกับคนอย่างมึงดูท่าทางแล้วคงจะหล่อแลอ่อนแอไม่เบาเพราะฉะนั้นอยากตายก็เข้ามา อ้าวเฮ้ มึงจะหนีกูไปไหนวะ
ระวังนะลูก ไพวัน
สีเพชร
ระวังนะลูก
สัจจา พระโอรส
ตายเถอะมึง
เฮ้ยยา
พญาทรงธรรม พญาทรงธรรม
ท่านช่วยเราไว้
พอได้แล้ว มึงหยุดการกระทำเลวๆของมึงได้แล้วไอ้เด็กชั่ว
สัจจา
มึงทำชั่วมึงฆ่ามากี่คนแล้ว มึงเคยคิดมั้งไหม ว่าคำพูดของกู
ขอบใจนะ ท่านทำใจดีๆ
มันหมายความว่ายังไงมึงอยากรู้ไม่ใช่เหรอ เออ กูจะบอกให้มึงรู้เอง ว่าคำไอ้มันเทศตั้งโต๊ะ ไอ้ขางคกขึ้นวอ ไอ้แมงปอใส่ตุ้งติ้ง
สีเพชร
ไอ้ลูกสับเปลี่ยน มันหมายความว่ายังไง
สัจจา
ทรงธรรม ท่านพอได้แล้ว ท่านหยุดทำชั่วได้แล้ว ฉันไม่ได้ซ้ำเติม แต่บัดเดี๋ยวนี้เวรกัน มันกำลังตามตกถึงท่าน ขอให้ฉันได้พูด ขอให้ฉันได้อธิบายกับไอ้เด็กใจร้ายใจดำคนนี้ ฉันขอนะ กูจะเล่าอะไรให้มึงฟัง ไอ้สีเพชร ความจริงแล้วกูชื่อว่าแม่นมสัจจา กูรับใช้องค์จอมเจ้าชัยนารายณ์ กูเลี้ยงองค์พระราชบุตร ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา ของพระองค์ท่านชัยนารายณ์จึงให้กูเลี้ยงพระองค์ราชบุตรเอาไว้ แต่วันหนึ่ง เพื่อนรักเพื่อนเกอของกู อยากจะได้ดิบได้ดี ลงมาหากูถึงห้อง โดยที่จะมาขอสับเปลี่ยนลูกชายมัน กับองค์ราชบุตร แต่มันน่าแปลกนะมึงรู้ไหม องค์ราชบุตร เกิดวันเดียว เดือนเดียว ปีเดียวกันกับเพื่อนลูกของเพื่อนรักเพื่อนเกลอของกู แถมยังมีปานแดงอยู่ที่หน้าเหมือนกันซะด้วยสิ ไอ้ทหารที่เป็นเพื่อนกู อยากจะเป็นใหญ่เป็นโต มาขอสับเปลี่ยนลูกมัน ระหว่างลูกมันกับองค์พระราชโอรส แต่กูจงรักภักดีกับองค์จอมเจ้า กูไม่ยอมให้ แต่เพื่อนกูมันก็ยังเลวไม่หยุด ไล่ฆ่ากูไป แต่เดชะบุญกูกับพระราชโอรสไม่ตาย ขุนโจรหน้าสิงซึ่งเป็นผัวกู มาช่วยเหลือกูเอาไว้ แล้วมึงรู้ไหม คนที่มึงแทงเขาเกือบตาย เขาไม่ใช่ใคร เขาชื่อว่าพญาทรงธรรมซึ่งเป็นเพื่อนรักเพื่อนเก๋อของกูที่จะมาขอสับเปลี่ยนเด็ก แล้วมึงอยากรู้ไหม ไอเด็กคนนั้นที่เพื่อนกูพาขึ้นไปถวายให้กับองค์ชัยนารายณ์ มันได้ดิบได้ดี อุปโลกตัวเองว่าเป็นลูกเจ้า โดยที่องค์ชัยนารายณ์ไม่รู้เลย อยากรู้ไหมว่าไอเด็กคนนั้นมันคือใคร มึงอยากรู้ไม่ใช่เหรอ ไอเด็กคนนั้น ก็คือมึงนั่นแหละไอ้สีเพชรแล้วนี่พญาทรงธรรมคือพ่อมึง มึงรู้เอาไว้ซะด้วย พ่อ พ่อ
แม่
อีกอย่างหนึ่งที่แม่จะบอก ไพวัน หนูไม่ใช่ลูกของแม่ที่แท้จริง หนูเป็นลูกขององค์จอมเจ้าชัยนารายณ์ ซึ่งสับเปลี่ยนกับไอ้สีเพชรนะลูก แม่ขอโทษที่ไม่ได้บอกความจริงลูก
ไม่เป็นไรแม่
สัจจา บัดนี้เวรกรรมทุกอย่างที่ข้าได้ทำ มันคืนกลับสนองข้าแล้ว ข้าจะไม่ขอให้เจ้าอโหสิกรรมให้ข้า พ่อ แต่จงพาราชโอรสกลับคืนสู่อ้อมอกขององค์ชายนารายณ์ เพื่อความถูกต้อง สีเพชร พ่อไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดลูก ชีวิตนี้ พ่อหวังอย่างเดียวก่อนตาย ว่าจะได้ยินเจ้า เรียกพ่อว่าพ่อ บัดนี้ ความหวังของพ่อมันสำเร็จแล้วลูก พ่อดีใจที่สุด พ่อดีใจเหลือเกิน
ตั้งแต่ฉันโตมา ฉันไม่เคยรู้ ว่าผู้ชายที่ชื่อราชครู แท้ที่จริงแล้ว จะเป็นพ่อที่แท้จริงของฉันสีเพชร ที่ผ่านมา ฉันสร้างแต่ความเลวกับพ่อมาโดยตลอด พ่อ สิ่งที่ฉันอยากจะทำ ฉันอยากจะทำให้มันดีที่สุด สิ่งใดที่ลูกได้ล่วงเกิน กับผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าพ่อ ลูกอยากจะขอให้พ่ออโหสิกรรมให้กับลูก พ่อ โปรดอโหสิกรรม ให้กับลูกนะพ่อ
ท่านเบียร์ทรงธรรม ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านทำใจเย็นๆไว้ ท่านเบียร์ทรงธรรม
อาธรรม
ท่านเบียร์ทรงธรรม
ทำใจดีๆ
ท่านเบียร์ทรงธรรม
อาธร
ท่านเบียร์ทรงธรรม
รม
พ่อ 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 คน ที่ชื่อ ว่าพ่อ เป็นผู้เกิดก่อมาเป็นกาย มิได้อยู่ไกล คอยกอด มาโดยตลอด โชคร้าย
พระคุณใด ไหนก็เล่า จะเทียบเท่า คุณพ่อ อย่าทำตาม สารต่อ เรื่องนี้เป็นข้อ สอนใจ
ลูกลังแกพ่อ คือทรพี คงไม่ดี น่าดู จะตกนรก โลกต้องรู้ไม่มีใครชู เชิดชาย
ให้เป็นคติ สอนใจ จงจำไว้ รุ่นหลัง เดี๋ยวจะ น้ำตา ต้องหลัง ได้โปรดมาฟังฝันไฟ
นี่พ่อเขาทำให้ลูกเกิด ควรชูชาติ ดังว่า ท่านการุณา มีเมตตา ฟังไว้ ท่านการุณ มีเมตตา ฟังเจรจาว่า ไว้
กราบทุกท่าน จากวันทูที ในท้องเรื่องนี้ จบแน่ๆหวานละมุนขอบคุณพ่อแม่ มานั่งเหลียวแล ทั้งหลาย ท้องเรื่อง เพชรสีดำ จะขอแนะนำทำนอง เรื่องแรกหมดเวลา จะรำร้องแต่พี่น้องอย่าเพิ่งนาย ไหวไหมเนี่ย
มึงก็ไม่ช่วยกูด้วยนะ
ลิเกดีมีสมดุล ขอเชิญคุณอย่าขัดข้อง ให้สมศักดิ์ศรี เดี๋ยวชมเรื่องที่สอง กราบพี่กราบน้องอย่าแนงนาย
ท่านที่อำนวย ช่วยอุ้มชู โปรดนั่งอยู่ กันยันเช้า อย่ารางเรื่อง เป็นเพื่อนพวกเราขอบคุณ กราบเท้าส่งท้าย ไม่มัวร้องมาก เวลาจะเปลือง ชมต่อในเรื่อง ต่อไป
เดี๋ยวพบกันในเรื่องที่สองนะครับ ขอบคุณครับ